สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลวรรณ ศรีสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประดู่หอม โรงเรียนวัดประดู่หอม ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลคลองรี อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ริมฝั่งทะเลสาบสงขลา มีข้าราชการจำนวน สี่ คน ครูอัตราจ้าง จ้างด้วยเงินบริจาคจำนวน สอง คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบ คน ดิฉันมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสนำเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอรับรางวัล อันทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ด้านผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมในครั้งนี้
อืม
นะคะ วันนี้คำว่าอะไรคะ
ดิฉันได้ให้ความสำคัญในการปฏิบัติราชการ มุ่งมั่น อุตสาหะ ขยัน อดทน รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จลุล่วง มีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลแก่โรงเรียนและทางราชการ เป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงาน อุทิศเวลาและทุ่มเทให้การปฏิบัติงาน รับฟังข้อเสนอแนะของบุคลากรครู เพื่อนร่วมวิชาชีพและผู้บังคับบัญชา เพื่อการพัฒนาและปรับปรุงงานจนสามารถพัฒนาผู้เรียนทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะหลักที่สำคัญ และทำหน้าที่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีชัย ซึ่งเป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนแบบรวมชั้นเรียนกับโรงเรียนวัดประดู่หอม ดิฉันได้ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการในทุกๆด้าน ทั้งด้านวิชาการ งบประมาณ งานบริหารงานบุคคล บริหารงานทั่วไป โดยเฉพาะการพัฒนางานวิชาการแก่นักเรียน ซึ่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ปีการศึกษาที่ผ่านมา ยังไม่บรรลุเป้าหมายที่โรงเรียนได้ตั้งไว้ จึงได้มีการประชุมบุคลากรครู เพื่อหาแนวทางแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น ทำให้เกิดโครงการพัฒนาการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ และโครงการอื่นๆ มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบแต่ละกิจกรรม มีการจัดสรรงบประมาณสำหรับโครงการ และได้ดำเนินการตามกิจกรรมต่างๆของโครงการ เช่น กิจกรรมพัฒนาหลักสูตร กิจกรรมประกวดแข่งขันทักษะทางวิชาการ กิจกรรมพัฒนาระบบวัดและประเมินผลทางการศึกษา การนิเทศติดตาม อบรมทางวิชาการ วิจัยในชั้นเรียน โดยให้การพัฒนาสื่อนวัตกรรม เป็นส่วนหนึ่งของโครงการในการบริหารงานวิชาการ
การบริหารจัดการสถานศึกษา ดิฉันได้ใช้รูปแบบที่เรียกว่า Problem Based Management ภายใต้วงจร พี ดี ซี เอ ซึ่งเป็นการใช้ปัญหาเป็นฐานในการพัฒนาโรงเรียน ซึ่งจากการทบทวนหลายปีที่ผ่านมา การพัฒนาโรงเรียนมาจากการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน
เช่น โรงเรียนวัดประดู่หอมเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ขาดแคลนบุคลากรครู มีครูไม่ครบชั้น จึงได้แก้ปัญหาโดยการรวมชั้นเรียนกับโรงเรียนข้างเคียงที่มีบริบทใกล้เคียงกัน ซึ่งสามารถแก้ปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรม คือมีครูครบชั้น ทุกห้องเรียนมีครูผู้สอน คอยกำกับชั้นเรียนได้อย่างปกติ จนทำให้นักเรียน คณะครู ผู้อำนวยการ และสถานศึกษา ได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภูมิภาค และระดับประเทศ หรือหน่วยงานต่างๆที่จัดกิจกรรมประกวดแข่งขัน แม้จะเป็นเพียงโรงเรียนขนาดเล็ก ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง การนำความรู้ที่มีอยู่ไปใช้ในการบริหารงาน ดิฉันจบการศึกษาในระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา และได้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจากสื่อต่างๆ ทางอินเทอร์เน็ต และเข้าอบรมพัฒนาตนเองในหลักสูตรต่างๆ ตามที่หน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานอื่นๆจัดขึ้น และนำความรู้มาใช้พัฒนางาน เช่น การพัฒนาบุคลากร โดยการส่งเสริมการเรียนรู้ภายในองค์กร จัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้วยกิจกรรมหน้าเสาธง ล้อมวงแลกเปลี่ยน การนำบุคลากรศึกษาดูงานโรงเรียนต้นแบบ การส่งเสริมให้บุคลากรมีความก้าวหน้าในวิชาชีพ ในการบริหารงานให้ประสบผลสำเร็จ การพัฒนาโรงเรียนให้ก้าวหน้า ดิฉันได้สร้างความร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติงาน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกัน มีภาวะผู้นำ มีการวางแผนการปฏิบัติงาน การควบคุมกำกับดูแลในทุกๆด้าน จนทำให้ผู้ปกครองมีความไว้ใจ เชื่อมั่นในการจัดการเรียนการสอนของบุคลากรครู และตัวผู้บริหารสถานศึกษา โดยการส่งบุตรหลานมาเรียน ซึ่งจำนวนนักเรียนของโรงเรียนมีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกๆปี ติดต่อกัน เจ็ด ปีการศึกษา ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นปีการศึกษาแรกที่ตัวดิฉันได้มารับตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามสิบสาม คน และในปีปัจจุบัน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบ คน และดิฉันได้ยึดถือพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นหลักคิดในการทำงาน คือเมื่อจะทำงานอย่าหยิบยกเอาความขาดแคลนมาเป็นข้ออ้าง จงทำงานท่ามกลางความขาดแคลนให้บรรลุผล จงทำด้วยความตั้งใจและความซื่อสัตย์
ความภาคภูมิใจนอกเหนือจากรางวัลและเกียรติบัตรที่ได้รับ ก็คือสามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข สามารถอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นในสังคมได้ ดิฉันนางสาวกมลวรรณ ศรีสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประดู่หอม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง สวัสดีค่ะ